The Voice All Stars Presented by Toyota สนับสนุนโดย
เฮือนแก้วใด บ่งามเต้าความดีที่ตัวน้องมีให้อายนั้นมันงามล้ำบ่มีเพชรพลอยไพรินจินดาคำแต่เมื่อมีคำน้ำน้อง
ใครวะ
ก็สุขใจ จุติจุดตังมรณังและก็จุติแม่รักกันปานใดแต่ผลสุดท้ายกลายเป็นอัฐิไม่เวลาจะหากเราจากการรับโลภก็ต้องแต่ความดีนั้นยังคงอยู่แม่เลือนลางโดนหลักในพระทรงระทมตอนต้มตกรมใจอาวรณ์ความจิตคิดหายังลาเธออาทรให้รักสว่างสวัยเป็นดังอาทร ให้รักเป็นความอบอุ่นมียามเดียนับเป็นดังอาภรณ์ร้อนแรมเรื่องรักกับเธอจะไปไกลยิ่งชาทบดวงว่ามันโศกนักก็อยู่แห่งใดคงไม่ได้พบว่าที่เคยมีเปลเคยไปมาที่ก็เคยเนาะเลือกเพียงแค่เท่าถูรีจากรุ่นฟืนในกองฟอนพอมองกระชองน้ำไม้ยังไม่เช่าและไม่จากกันความเศร้าความสุขใดๆต้องทิ้งเอาไว้เป็นเบื้องหลังเชื่อว่าเธอจะเคยจากไปและอยู่ในความจำฉันจะรักกันขนาดนับต่อให้ลงลำและดับพานฉัน
เก่งเลย
เชื่อว่าเธอ ยังคงรักกันรักมันไม่เสื่อมสลายไม่ จากไปไหน วนเวียนคุ้มภัยในยามทุกข์ยามใจตกฉันเชื่อว่าเธอ คนที่อยู่บนฟ้า ทุกการเวลาเธอไม่จากไปไหนไม่อาจมีสิ่งใดมาพลัดพรากใจเราสองแม้ต้องตายจากกันก็เพียงตัวใช่หัวใจ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวท็อปทีมผมตัวท็อปทีมผม
มาโชว์เหรอ
ตื่นเต้นมากมากค่ะ
นี่ตื่นเต้นแล้วพี่นี่ตื่นเต้นแล้ว
ต้องรีบหันมาดูเลยอะว่าแบบเดี๋ยวฉันไม่ได้ดู
นี่คือนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งในเมืองไทยที่เวทีไหนก็ไม่ยอมให้ประกวดแล้วหมายถึงเวทีเดินสายทั่วไปนะ ชื่อนี้คือแบบ
ห้ามแล้ว
พอไม่ไหวละ
สวยขึ้นเยอะด้วย
ขอบคุณค่ะ
สวย
สวย
เฟี้ยวขึ้นเยอะเลยครับร้องดีขึ้นเยอะ
ขึ้นเยอะเลยอะ ร้อง
สุด
มากเลย
ดีขึ้นด้วย
ยอดคนนี้นี่สุดยอด ที่บ้านนี้อยู่กันไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ถ้วยกองเต็มบ้านต้องออกมายืนข้างนอกบ้าน
<laughs>
สุดยอดคนนี้
โอ้โห
มันถึงพร้อมด้วยทุกอย่างเลยเสียงมันแบบมันเป็นเสียงที่โลดแล่นอยู่ในหัวเราวิ่งไปอย่างเงี้ยเลยเหมือนประจุไฟฟ้าแตกเปี้ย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 อยู่ในหัวเราเลยอะ แล้วเสียงแบบเป็นเอกลักษณ์มากมีความขึ้นลงแบบเหมือนโชว์ที่แบบฝรั่งต้องปรบมือคนไทยนี่น้ำตาไหลไปแล้วว่าคนไทยด้วยกันเก่งขนาดนี้แล้วฝรั่งถ้าดูจริงต้องปรบมือ
เก่ง
นึกถึงในใจว่าถ้าเกิดว่า มีแดนเซอร์มี production ที่มันเป็นแบบโหเป็นโชว์ยิ่งใหญ่อายะอย่างอลังการนี่แบบการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต้องเชิญคุณไปตามประเทศต่างๆเลยนะ
จริง
โอ้โห
เดือดเดือดจริงเดือดแบบไม่ต้องห่วงคนนี้เนี่ยเดือดมาก ตอนอยู่ทีมผมนี่เดือดจนแบบว่างั้นต้องไปทำอะไรสนุกสนุกเขาคือตำนานเพลงนิ่งนะ Music Lover ที่เต้นกันยับทั้งประเทศนั่นน่ะ
อ่า
อ๋อ คุณทำอะไรก็ระดับประเทศหมดทุกครั้งแหละ
สุดยอดเขาไม่ใช่ผมเขานี่ไม่ต้องห่วงเลย
น้องยืนนิ่งมากเหมือนแบบ
แย่งไอเดีย
ยังไงอะ
หนูตื่นเต้นอยู่ค่ะ คือมันได้กลับมายืนอยู่ณวันแรกที่หนูเคยได้ร้องเพลงที่นี่มันแบบมันใจสั่นมากหนู ขนาดหนูร้องหลายๆเวทีแล้วเมื่อกี้หนูไม่ตื่นเต้นแต่พอแบบเห็นหลังโค้ชปุ๊บใจหนูเต้นมากหนูไม่รู้ว่าทำไมอะค่ะ แต่วันนี้หนูดีใจมากๆ
เมื่อกี้เห็น พี่โจเห็นพี่ป๊อปหันมาแล้วคนนี้เดือดมากใครเนาะอยากหันมาดูจริงๆ
คือต้องแบบถ้าเกิดกลับไปดู ในช่องหรือดูตาม YouTube เงี้ยไม่ได้เห็นกับตาอยากจะเห็นกับตาว่าเสียงนี้ฉันต้องได้เห็นกับตาฉันจริงๆอ่ะโอ้โหแบบ เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาว่าสุดยอดจริงๆจะไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วอะ
อ่ะถึงตอนต้องเลือกแล้วครับปราง
อยากจะเลือกทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าแบบ อยาก ทำงานอะไรใหม่ๆด้วย แล้วก็ แต่หนูขออนุญาตเลือกเลยได้ไหมคะ
เอาเลยครับ
ได้เลยครับ
โค้ชที่หนูจะขออนุญาตเลือกนะคะ หนูคิดว่าการ ทำอะไรเดิมๆก็สามารถเป็นใหม่ๆได้ <laughs> หนูรักโค้ชทั้ง3นะคะ หนูยังชื่นชมแล้วก็คิดถึงแต่หนูขออนุญาตอยู่กับพี่โจอี้บอยค่ะ
Welcome back Welcome back โคตรเดือด โคตรเดือด ปรางทิพย์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ใช่แค่ร้องเพราะอะ ร้องแบบ ไม่มีที่ติเลยอะ คนนี้แม่งสุด ปรางทิพย์แถลง
ความตั้งใจแรกที่ปางเลือกโค้ชมาจากบ้านเลยก็คือเฮียค่ะ ต้องเฮียโจ้เท่านั้น เพราะแบบว่าเราอยู่กับเขาแล้วเรามีความสุขแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะร้องจริงๆและสุดท้ายปางก็เลือกเฮียโจ้ค่ะ
สุดอะบอกให้
อุ๊ย
หัวแตกแน่เฮียหัวแตกแน่นอน
ถึง สุดจริงพี่คนนี้นี่สุดแบบ
ตาย
ต้องไปดูทีมนี้ซ้อมเลยนะ
ทีมนี้เหมือนแบบรวมแบบอเวนเจอร์
ควันขึ้นไหมเวลาซ้อมควันจะขึ้น
พี่แล้ว
เอออเวนเจอร์จริงๆอ่ะ